เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ เอ่อจี้เครื่องรางนะผมประจำสัปดาห์ ซึ่งเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะผมมีทั้งหมดเจ็ดจี้ด้วยกันนะครับผมส่วนวิธีการหาแน่นอนว่าสุ่มจาก Pick Pack Up นะผมก็น่าจะเป็นครั้งที่น่าจะเป็นครั้งแรกนะ ในการสุ่มจี้แบบ Pick Pack Up นะครับผมก็ถือว่า โอเค มันก็ถือว่าพอแบบไปได้อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ถามว่ามันก็หายากไหม มันก็แอบยากอยู่นิดนึงนะครับผมโอเค ก็วิธีเนี้ยมันจะดูแบบ ง่ายๆนะผมก็คือคุณแค่ให้หานะครับผม อ่า master key ของวิญญาณสีเขียวนะผมทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น คือมันเยอะมากนะ ยี่สิบ ชิ้นน่ะ ก็ตก อยู่ที่ประมาณแบบคือบางคนบอกว่าเอ้าไม่มี A ไม่มี A บวกคือไม่มีครับผม Event Pack Up จะให้สุ่มหา S กับ S บวกเลยนะผมก็สะสมของผม ยี่สิบ ชิ้นเพื่อแลกเป็นจี้เครื่องรางหนึ่งในเจ็ดนะผมซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง อุปกรณ์เกี่ยวกับเรืออวกาศ สอง โดนก๊อปปี้ Super Dimension สาม หมวก Discharge สี่ ป้ายพื้นที่ต้องห้าม ห้า บาทเชิญกุหลาบต้องสาบ หก ปืนสวิตช์ฟองสบู่และ เจ็ด โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในประเทศ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมส่วนอีเวนต์ประจำวันก็ทำตามนี้ผมเล่นแล้วก็ให้ชนะนะครับผมโบนัสฮาโลวีนสะสมตุ๊กตาผี ห้าสิบ ชิ้นเพื่อแลกเป็นเพชร หนึ่งพัน เพชร อีเวนต์คืนเงิน ก็ถ้าเกิดแบบสะสม แปด ชิ้น ยี่สิบ สามสิบ ชิ้นก็ค่อยว่ากันไปนะครับผมโอเค ก็น่าจะมีประมาณมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจนะผมที่จะทำเวนนี้ก็ลองทำได้นะ ส่วนจี้ข้างล่างก็แบบเปอร์เซ็นต์เห็นว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ตาม dark เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมทุกอย่างตามทุก แบบกับมันเป๊ะอะคือแบบว่าคือแบบมันเป๊ะเลยนะผมแต่คือผมสงสัยอย่างหนึ่งคือเรื่องบัตรบัตรเชิญนะครับผมผมขอเช็คบัตรเชิญนะครับผมบัตรเชิญนี่ของกุหลาบก็เจ็ดสิบห้าอ๋อมีคำว่าและด้วยคือถ้าเกิดมีคำว่าเหลือเอออันนี้ผมน่าจะน่าหาอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ก็รีวิวเร็วตามเคยนะครับผม แต่มันก็แบบน่าจะกระชับแบบสุดๆแล้วนะครับผมโอเคก็ซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย